เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ข้าพเจ้าขออนุญาตนำเสนอผลการดำเนินงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ครั้งที่ 12 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับปฐมวัย ของโรงเรียนบ้าน Maruebo-OK มิตรภาพที่ 199 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 3 โรงเรียนบ้าน Maruebo-OK มิตรภาพที่ 199 ซึ่งเป็นโรงเรียนที่บริหารจัดการและดำเนินงานขับเคลื่อนการจัดการศึกษาในฐานะโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลที่ใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นฐานในการพัฒนาคุณภาพระบบบริหารจัดการโรงเรียน พัฒนาคุณภาพชีวิตเด็ก และพัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้โรงเรียนบ้าน Maruebo-OK มิตรภาพที่ 199 เดินสู่เป้าหมายที่วางไว้ คือการเป็นแลนด์มาร์คทางการศึกษาคุณภาพของชุมชน ภายใต้วิสัยทัศน์โรงเรียนคุณภาพ สร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา พัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ และมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ มีความโดดเด่นด้านวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม เสริมทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีอิสลาม โดยประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน จึงให้ความสำคัญในการจัดสภาพแวดล้อมด้านกายภาพให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ โรงเรียนบ้าน Maruebo-OK มิตรภาพที่ 199 ได้จัดการสภาพแวดล้อมในโรงเรียน โดยคำนึงถึงความสะอาด ถูกสุขลักษณะ มีความปลอดภัยเป็นหลัก เพื่อป้องกันอุบัติเหตุต่างๆ ที่มักจะเกิดขึ้น ดังนั้น โรงเรียนจึงให้ความสำคัญกับความปลอดภัย มีการตรวจสอบสภาพวัสดุอุปกรณ์ และสิ่งของเครื่องใช้ภายในโรงเรียน โดยเฉพาะอุปกรณ์เครื่องเล่นเด็กต่างๆ ให้อยู่ในสภาพที่มีความมั่นคงแข็งแรงอยู่เสมอ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการผู้เรียนทั้งด้านอารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาให้เติบโตควบคู่กับการจัดประสบการณ์ในห้องเรียนอย่างสมดุลและสอดคล้องกัน โรงเรียนบ้าน Maruebo-OK มิตรภาพที่ 199 ให้ความสำคัญกับการสร้างบรรยากาศองค์กรให้เป็นองค์กรมีชีวิต คือองค์กรที่เต็มไปด้วยบุคลากรที่อยากมาทำงานร่วมกัน และมีเป้าหมายประสบความสำเร็จร่วมกัน โรงเรียนจึงได้กำหนดกรอบการดำเนินงาน และการขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้นโยบาย โรงเรียนล้อมรัก ชุมชนล้อมรั้ว ร่วมกันสร้างเด็กเก่ง ดี และมีสุขสู่สังคม ทั้งนี้โรงเรียนยังมีภาคีเครือข่าย ความร่วมมือสนับสนุนการขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ 1. เครือข่ายผู้ปกครอง 2. เครือข่ายศิษย์เก่า 3. เครือข่ายผู้นำชุมชน 4. เครือข่ายผู้นำศาสนาในพื้นที่ 5. เครือข่ายเจาะไอร้องน้องยิ้มสวย 6. เครือข่ายหน่วยงานภาครัฐ โดยมีเป้าหมายและกระบวนการดำเนินงานร่วมกัน เพื่อสร้างความร่วมมือส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนตามบริบทภารกิจ และความสามารถของแต่ละภาคีเครือข่าย โรงเรียนบ้าน Maruebo-OK มิตรภาพที่ 199 ได้จัดทำแผนโครงการกิจกรรมการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งมีกระบวนการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยมีครูประจำชั้นเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน และการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน จึงได้ดำเนินการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ Marubo-OK โมเดล พัฒนานวัตกรรมโดยนางซากินาเวยูโซผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะรือโบออกมิตรภาพที่ 199 จากการศึกษาบริบทตามสภาพปัจจุบัน และรวบรวมข้อมูลจากการดำเนินงานที่ผ่านมาเพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหา โดยใช้กระบวนการ SWOT Analysis พบว่าสภาพปัญหาของนักเรียนที่ส่งผลต่อการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ โดยจำแนกสภาพปัญหาได้ 2 ลักษณะ คือ ปัญหาเชิงวิชาการ และปัญหาเชิงพฤติกรรม จึงแก้ไขปัญหาโดยใช้กระบวนการและขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีองค์ประกอบ 5 ประการดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียนเพื่อจัดกลุ่มนักเรียนอาจนิยามกลุ่มได้ 4 กลุ่ม คือกลุ่มปกติ หรือกลุ่มวางใจ 2. กลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มใส่ใจ 3. กลุ่มมีปัญหา หรือกลุ่มเอาใจ และ 4. กลุ่มพิเศษ หรือกลุ่มใส่ใจ การจัดกลุ่มนักเรียนนี้มีประโยชน์ต่อครูที่ปรึกษาในการหาวิธีการเพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาให้ตรงกับปัญหาของนักเรียนยิ่งขึ้น 3. การป้องกันและการแก้ไขปัญหา ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูควรให้ความเอาใจใส่กับนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียม แต่สำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มมีปัญหานั้นจำเป็นอย่างมากที่ต้องให้การดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด และหาวิธีการช่วยเหลือทั้งการป้องกันและการแก้ไขปัญหา โดยไม่ปล่อยปละละเลยนักเรียนจนกลายเป็นปัญหาของสังคม การสร้างภูมิคุ้มกัน การป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียนจำเป็นต้องดำเนินการอย่างน้อย 2 ประการคือ 1. การให้คำปรึกษาเบื้องต้น และ 2. การจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา 4. การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน เป็นการสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนมีคุณภาพมากขึ้น ได้พัฒนาเต็มศักยภาพ มีความภาคภูมิใจในตนเองในด้านต่างๆ ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้นักเรียนที่อยู่ในกลุ่มปกติ และกลุ่มพิเศษกลายเป็นนักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือมีปัญหา และเป็นการช่วยให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มมีปัญหา กลับมาเป็นนักเรียนกลุ่มปกติได้ จึงได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมรู้จักนักเรียนรายบุคคล กิจกรรมคัดกรองนักเรียน กิจกรรมวิเคราะห์ผลการคัดกรอง จัดทำแผนดูแลช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคล กิจกรรมโฮมรูมล้อมรัก กิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมเสริมทักษะการดำรงชีวิตและการพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมกองทุนร้อยรักเพื่อนักเรียนกำพร้า กิจกรรมปิ่นโตเพื่อน้อง กิจกรรมพบปะผู้ปกครอง เป็นต้น 5. การส่งต่อ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียนโดยครูที่ปรึกษา อาจมีกรณีที่บางปัญหามีความยากต่อการช่วยเหลือ ควรดำเนินการส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านต่อไป เพื่อให้นักเรียนได้รับการแก้ไขปัญหา ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของปัญหาของนักเรียนแต่ละกรณี จึงมีการส่งต่อ 2 แบบคือ 1. การส่งต่อภายใน และ 2. การส่งต่อภายนอก จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล และเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งในระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ จากผลการดำเนินงาน ส่งผลให้เด็กได้รู้จักตนเอง และพึ่งพาตนเองได้มากยิ่งขึ้น มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสุขนิสัยที่ดี มีทักษะในการหลีกเลี่ยง ป้องกันภัยอันตราย และพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่ได้ให้โอกาสโรงเรียนบ้านมะรือโบออกมิตรภาพที่ 199 ได้นำเสนอผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในระดับปฐมวัย ขอบคุณและสวัสดีครับ